สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านเรื่องแผนรักลวงใจตอนที่ 384 ณ เมืองตี้ มูเย่ นายอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีแล้วนะ เคยเจอพายุใหญ่ก็หลายครั้ง ไม่จำเป็นต้องโกรธขนาดนั้นหรอก มันมีเรื่องบ้าๆแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันละอยากถลกหนังเธอจริงๆ มาทำเรื่องแบบนั้นในที่ส่วนตัว คนบ้าที่ไหนจะมารู้ด้วยกันล่ะ ใช่ ก่อนหน้านี้ทุกคนอยู่บริษัทเดียวกัน การที่นายจะพาคนใหม่มา มันก็เลี่ยงไม่ได้ด้วย แต่ครั้งนี้แม้แต่ทักทายกันก็ยังไม่มี ต้องชี้แจงให้ผมเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ทำผมจะโพสต์ลงหวยป่อเอง ไม่ได้ไม่ได้เพราะหนุ่มน้อย นายจะแตะต้องหวยป่อไม่ได้เด็ดขาด เฮ้อ นี่คุณจะบอกให้ผมอดทน มูเย่ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากชี้แจงหรอกนะ แต่การถ่ายทำของนายกับหานจื่อซวน ทางกองถ่ายเขาขอให้เก็บเป็นความลับ เราจะต้องรับผิดชอบถ้าละเมิดสัญญา นี่คือบทละครของเซินเหมียนเชียวนะ เอ้ยอีกแล้ว ฉันต้องอดทนกับเรื่องบ้าๆนี่อีกแล้ว ไม่กี่วันต่อมา โรงแรมอิมพีเรียลเมืองตี้ พิธีลงนามการแถลงข่าว ใต้ล่า สวัสดีค่ะ หานจื่อซวน รุ่นพี่เจียง อดหลับอดนอนเพื่อท่องบทอีกหรือเปล่าคะเนี่ย ได้ยินว่าผู้กำกับกัวให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ฉันคงต้องตั้งหน้าตั้งตารอการร่วมงานของเราแล้วล่ะ คิดเยอะไปแล้ว ฉันเล่นเกมจนโต้รุ่งก็เท่านั้น ต่อไปจะเป็นช่วงตอบคำถาม ทุกคนมีคำถามอะไร เริ่มถามกันเข้ามาได้เลยครับ จื่อซวนกับมู่เย่วจริงหรือเปล่าครับ พวกคุณสองคนกำลังคบหากันอยู่ อธิบายเรื่องรูปที่หลุดมานั้น ให้พวกเราฟังหน่อยได้หรือเปล่าครับ <laughs> แค่เรื่องเข้าใจผิดนะครับ ทุกคนคิดมากเกินไปแล้ว รูปมันชัดเจนมาก เกรงว่าคงจะเลี่ยงเป็นเรื่องเข้าใจผิดได้ยากแล้วล่ะครับ ฉันเข้าใจความคับข้องของทุกท่านที่มีต่อจื่อซวนของเรา แต่ฉันหวังว่าในตอนนี้ ทุกท่านจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องละครกันมากกว่านะคะ เจิ้งอันหรู ตัวแทนของหานจื่อซวน ขอเปลี่ยนชื่อจากเรื่องเทียนเซี่ยเป็นชื่อใต้ราแทนนะคะ คุณหานคะ ใต้ราคือผลงานอันโด่งดังของนักแสดงสาวหนิงซี แล้วยังเป็นผลงานที่เธอได้รับรางวัล Golden Bough Award สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมด้วย ฉันอยากถามว่าคุณคิดยังไงกับทักษะการแสดงของรุ่นพี่หนิงซีคะ ฉันไม่ได้รู้จัก หรือเข้าใจในตัวนักแสดงหนิงซีที่คุณพูดถึงนะคะ เพื่อไม่ให้ได้รับอิทธิพลจากต้นฉบับ ฉันจึงไม่เคยได้ย้อนดูต้นฉบับเลยค่ะ และฉันก็ไม่จำเป็นต้องเหนือกว่าใคร ฉันแค่ต้องการเป็นตัวของฉันเอง ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ หน้าไม่อาย เป็นนักแสดงหญิงที่ทางหน้าด้านหน้าไม่อายจริงๆ เธอแย่งทรัพยากรต่างๆของหนิงซี เลียนแบบเส้นทางทั้งหมดของเธอ ขโมยฐานแฟนคลับส่วนใหญ่ และเลียนแบบสไตล์การเล่นเธอด้วย นี่น่ะเหรอ ไม่รู้จัก ตั้งแต่เปิดตัวจื่อซวน เธอก็ได้รับการเปรียบเทียบกับนักแสดงคนอื่นๆ ที่มีเส้นทางเดียวกันกับเธอเสมอ แต่ถึงอย่างนั้น เวลาและความสามารถของเธอจะพิสูจน์ความจริงให้ผู้ชมได้เห็นกับตาเองค่ะ นี่มันอะไรกัน เจียงมู่เย่ ไปตายซะ ความโรแมนติกระหว่างเจียงมู่เย่และหานจือซวนถูกเปิดเผย ขอแสดงความยินดีด้วย ภาพที่พวกเขาจูบกันถูกเผยแพร่ออกมา ว่ากันว่าในคืนเทศกาลชีซี เทศกาลแห่งความรักปีนี้ มีคนเห็นเจียงมู่เย่ไปเยี่ยมหานจือซวน พร้อมกล่องของขวัญสีส้มในมือเขา เอ๊ะ นี่มัน ขอโทษนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ นักแสดงหลักทั้งสองไม่ได้มีความขัดแย้งกันใช่ไหมครับ ตอบให้เราฟังได้หรือเปล่าคะ เมืองลู่ หนิงซี น้ำพุร้อนที่นี่เหมาะกับการฟื้นฟูสภาพร่างกายมากเลย เอ๊ะ หนิงซี ที่รักคะ เกิดอะไรขึ้นหรอ หืม คงเป็นเพราะฉันหลับนานเกินไปสินะ เขาถึงกังวลกลัวว่าฉันจะหายไปขนาดนี้ ไม่เป็นไร ฉันมีเวลาอีกมาก ที่จะใช้อยู่ร่วมกับพวกคุณ ฉันไปเจอจุดชมวิวสวยๆด้วยล่ะค่ะ ควรค่าในการตกหลุมรักเป็นพิเศษเลย ฉันจะพาคุณไปดูนะ ดีไหม ได้สิ